วงการบันเทิงไทยในช่วงสัปดาห์นี้เรียกว่ายังแรงดีไม่มีแผ่วเลยจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดราม่าเรื่องราวน่ายินดี ที่ยังคงมีให้ได้ติดตามและพูดถึงกันอยู่ตลอด แต่ว่าจะเป็นข่าวอะไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ นกอุศนีเขียนจดหมายขอโทษเควัฒนาสามีจักรจันทร์จ่าย1 ล้าน หลังจากที่เคยเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงเมื่อปีที่แล้วสำหรับนกอุศนีและอดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์อคัมศิริที่ได้มีการปล่อยข่าวและโพสต์ข้อความกล่าวหาเควัฒนาสามีจักรจันทร์อคัมศิริว่ามีโลกสองใบจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดส่งผลให้เควัฒนาฟ้องหมิ่นประมาทนกอุศนี ซึ่งต่อมาในอินสตาแกรมและเฟซบุ๊กของนกอุศนีได้มีการโพสต์ข้อความขอโทษเควัฒนาเรื่องการกล่าวหาโลกใบที่2ไม่เป็นความจริงและเจรจาไกล่เกลี่ยจบลงด้วยดีซึ่งได้มีการจ่ายเงินเยียวยาเป็นจำนวนเงิน1 ล้านบาท โดยในข้อความขอโทษมีเนื้อหาระบุว่าจากการที่ข้าพเจ้านางสาวอุศนีวัฒนฐานะได้เผยแพร่ข้อความถึงนายวัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนาหรือเคสามีของนางสาวอคัมศิริสุวรรณสุขหรือจักรจันทร์ผ่านทางบัญชีอินสตาแกรมนกอุศนีและบัญชีเฟซบุ๊กนกอุศนีเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมาด้วยข้อความที่ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดทำให้บุคคลในวงการบันเทิงประชาชนที่ติดตามข่าวสารและประชาชนทั่วไปเข้าใจว่านายวัฒนาเป็นคนไม่ดีซึ่งความจริงแล้วนายวัฒนามิได้มีพฤติกรรมตามที่ข้าพเจ้าเคยกล่าวหาแต่อย่างใด นอกจากนี้ที่ข้าพเจ้าเคยกล่าวหานายวัฒนาว่ามีภริยาอยู่แล้วคือบุคคลที่ชื่อว่าตาลนิชการโดยข้าพเจ้าใช้บัญชีอินสตาแกรมนกอุศนีเผยแพร่ภาพถ่ายข้อความบทสนทนาที่ใช้ชื่อว่าลูกตาลนิชการเพื่อยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวมีตัวตนอยู่จริงแล้วเป็นภรรยาของนายเควัฒนา จริงนั้นก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ข้อความทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้เผยแพร่บนสื่อออนไลน์เกิดขึ้นโดยข้าพเจ้ามิได้กลั่นกรองข้อมูลให้ครบถ้วนเสียก่อนและได้กระทำไปโดยขาดความยั้งคิดไตร่ตรองทำให้ข้อความที่ไม่เป็นความจริงปรากฏต่อสาธารณชนจนทำให้นายวัฒนาได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังและได้รับความอับอายข้าพเจ้าจึงขอแสดงความเสียใจและขอโทษนายวัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนาหรือเค รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องอาทิครอบครัวของนายวัฒนานางสาวอคัมศิริและครอบครัวของนางสาวอคัมศิริมาณที่นี้ด้วย ดิวอลิสราประกาศข่าวดีท้องลูกคนแรกแล้ว หลังจากที่ถูกแฟนหนุ่มเซบาสเตียนลีทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาสำหรับสาวดิวอริสลาท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการรวมถึงแฟนคลับขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวที่สวยและโชคดีที่สุดแต่งานนี้สาวดิวก็ถือโอกาสประกาศข่าวดีอีกครั้งด้วยการโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมเพื่อแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้กำลังขึ้นแท่นเป็นคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงหลังจากที่กำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้สาวดิวออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องมีทายาทว่าตอนนี้ก็ปล่อยธรรมชาติเรียกว่าสมดังใจปรารถนาเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ นอกจากนี้สาวดิวยังได้จัดงานเลี้ยงประกาศข่าวดีที่มีเพื่อนพี่น้องคนสนิทมาร่วมงานจนทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นงานมั่นโดยเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาชี้แจงในภายหลังว่ายังไม่ใช่งานมั่นงานแต่งแต่อย่างใดเพียงแค่เป็นงานเลี้ยงที่ขายออกและประกาศข่าวดีว่ากำลังมีเบบีแล้วเท่านั้น แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะหลังจากที่ออกมาประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการก็ไม่รู้ว่ามีใครที่ทำเอาสาวดิวของขึ้นเบาๆเมื่อเจ้าตัวได้แชร์โพสต์ข้อความของตุ๊กกี้สุดารัตน์ที่โพสต์คำคมเอาไว้ว่า เมื่อเห็นชีวิตใครเขาดีขึ้นอย่าไปพูดถึงอดีตของเขาว่าเขาเคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่เขาดีขึ้นเพราะคิดดีทำดีปรับปรุงตัวย้อนดูตัวเองก่อนว่าทำไมชีวิตตัวเองถึงอยู่ที่เดิมก็เพราะปากมึงเป็นแบบนี้ชีวิตถึงไม่พัฒนา ซึ่งพอเหล่าบรรดาแฟนคลับเห็นก็รีบเข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ดิวอย่างล้นหลามค่ะ แมทภีรนีย์เปิดใจสาเหตุสงกรานต์นอน ICU เผยคอยอยู่ดูแลใกล้ชิด ทำเอาหลายคนตกอกตกใจไม่น้อยค่ะเมื่อจู่ๆสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์ภาพตัวเองขณะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งมีใบหน้าที่ปูดบวมมีการเจาะคอและบอกว่าก่อนหน้านี้นอนรักษาตัวอยู่ที่ ICU ถึง 7 วันนอกจากนี้เจ้าตัวยังได้มีการโพสต์ภาพอัปเดตอาการของตัวเองและภาพถ่ายคู่กับคุณแม่ที่เดินทางมาเยี่ยม ล่าสุดแมทภีรนีย์แฟนสาวได้เปิดใจกับครอบครัวบันเทิงออนไลน์ว่าสงกรานต์ประสบอุบัติเหตุขณะขี่จักรยานเสือหมอบกับเพื่อนๆในวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาที่โบนันซ่าซึ่งเกิดขึ้นตอนกำลังก้มหมอบเพื่อทำความเร็วแต่ไม่เห็นว่ามีรถยนต์จอดอยู่ข้างทางจึงทำให้ขับพุ่งชนเข้าอย่างจังจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวและได้นำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งดูภายนอกเหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรมากมีแก้มแตกคางแตกแต่ดูไปดูมาเหมือนว่าจะค่อนข้างหนักจึงตัดสินใจย้ายเข้ามารักษาตัวที่กรุงเทพได้ทำการเอ็กซเรย์อย่างละเอียดพบว่ากระดูกซี่โครงชิ้นที่1หักและทิ่มปอดจนปอดทะลุรั่วจนต้องเจาะปอดเพื่อใส่ท่อระบายเลือดระบายอากาศของเสียออกและพบว่ากล่องเสียงยุบจึงต้องผ่ากล่องเสียงเพื่อเอาไทเทเนียมดามกล่องเสียงซึ่งก่อนหน้านี้พูดไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ เมาส์สนั่นโซเชียลเพจดังแฉแหลกดาราซุ่มเลิกเงียบอักษรย่อมาเต็ม มีประเด็นร้อนในวงการบันเทิงมาให้ขาเผือกตามกันไม่หยุดล่าสุดเพจดังได้ออกมาแฉแหลกถึงคู่รักดาราเลิกเงียบทำเอาชาวเน็ตทำการบ้านอย่างหนักช่วยกันเดาอักษรย่อกันยกใหญ่ โดยทางเพจเจ๊มอย108ได้ระบุว่าทำไมเดี๋ยวนี้ดาราเลิกเงียบกันเยอะจังวะอ๋อกลัวลูกเพจเสือนี่เอง เค พร้อมปักหมุดใต้โพสต์ด้วยว่าไหนใครสงสัยคู่ไหนพูดงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายต่างคาดเดาถึงอักษรย่อหลายคู่ซึ่งเรื่องนี้จะหมายถึงคู่ไหนนั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป คาลิสมามาเต็มกับโชว์ของแบมแบมคนไทยคนแรกกลางสนามแข่ง NBA ไปโชว์ต่างแดนทั้งทีความหน้าตาดีก็ไม่เคยลดให้เลยค่ะทำเอาแฟนๆกรี๊ดถวยทั้งโซนในงานทั้งโซนหน้าจอไม่หวาดไม่ไหวกับ stage performance ของแบมแบมGOT7ในช่วงเวลาพักครึ่งของการแข่งบาสเกตบอลที่ดังที่สุด NBA แบมแบมกันพิมุกภูวกุลศิลปินเคป๊อปจากวง GOT7 กำลังจะได้รับความรักเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นในฐานะทูตระดับโลก Global Ambassador ของ Golden State Warriors ทีมดังแห่งศึกบาสเกตบอล NBA ในวันที่ 8 เมษายนตามเวลาบ้านเรา นับเป็นโมเมนต์พิเศษที่สุดเพราะแบมแบมเองได้สร้างตำนานในการเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับเลือกให้ทำหน้าที่นี้ มาต่อกันที่เรื่องราวของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังคงลุกลามคนในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่องค่ะหลังศิลปินดาราออกมาแจ้งผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นดาราสาวมุกวรณิตที่ทาง GMMTV ต้นสังกัดได้ออกจดหมายแจ้งหลังดาราสาวได้เข้ารับการตรวจ RT-PCR และผลการตรวจพบเชื้อโควิดแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียวจึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เพื่อติดตามอาการและรักษารวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป เช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มเจ๋งบิ๊กแอดที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งผลตรวจพบเชื้อโควิด -19 ว่าผมเข้าตรวจ RT-PCR ผลตรวจออกมาพบเชื้อโควิดครับตอนนี้รักษาตัว Home Isolation กินยาตามแพทย์สั่งและต้องขออภัยกับงานที่ต้องเลื่อนหรือยกเลิกด้วยนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าติดจนได้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกท่านตอนนี้ติดกันเป็นว่าเล่นนอนคูอยู่บ้านไป แกมมี่โกต้นสังกัดได้ร่อนจดหมายแจ้งข่าวนักร้องหนุ่มลำเพลินวงศกรได้ใกล้ชิดผู้ป่วยโควิดเมื่อวันที่ 1 และ 2 เมษายนหลังจากนั้นก็ทำการตรวจ ATK ทุกวันผลเป็นลบจนเมื่อวันที่ 4 เมษายนมีอาการเจ็บคอเลยทำการตรวจ ATK อีกรอบก็ยังมีผลเป็นลบอยู่ต่อมาเมื่อช่วงเย็นวันที่ 5 เมษายนตรวจ ATK ปรากฏผลตรวจขึ้น 2 ขีดซึ่งตอนนี้ลำเพลินวงศกรเข้าสู่กระบวนการรักษาตามการประเมินของแพทย์แล้วและเลื่อนงานต่างๆออกไปก่อนจนกว่าจะรักษาหายเป็นปกติ ส่วนทางด้านของหมอเจี๊ยบลลนา ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ออกมาแจ้งผลตรวจพบเชื้อโควิด -19 โดยได้ระบุว่าเนื่องจากเจี๊ยบมีงานที่ต้องใช้ผลตรวจ RT-PCR ก่อนถ่ายทำจึงได้ทำการตรวจและทราบผลในวันที่ 6 เมษายน เจี๊ยบติดโควิดนะคะ เจี๊ยบต้องขอโทษบุคคลที่ใกล้ชิด รวมถึงงานต่างๆที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องรวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณหมอเจี๊ยบกันอย่างล้นหลาม ขณะที่ฟ้าใสปวินสุดาติดโควิดพบเชื้อหลังกลับจากต่างประเทศ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าผลตรวจออกมาว่าฟ้าใสติดโควิดค่ะ หลังจากที่ไปทำงานที่ต่างประเทศมา พอกลับถึงประเทศไทย ฟ้าใสได้ตรวจ Test and Go และกักตัว1วัน พบว่าผลตรวจเป็นบวก ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ค่ะ ฟ้าใสต้องขอโทษทุกๆงานด้วยนะคะที่ต้องยกเลิกหรือเลื่อนออกไปก่อน ขอโทษจริงๆค่ะ ด้านของนางเอกสาวโบเมลดาที่ซีซั่นนี้ก็ไม่รอด หลังเจ้าตัวได้โพสต์แจ้งว่าติดเชื้อโควิด -19 ว่าวันที่ 6 เมษายน โบได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดย ATK ผลออกมาเป็น positive คือพบเชื้อ จึงได้เดินทางไปทำการตรวจ RT-PCR เพื่อยืนยันผลอีกครั้ง และผลออกมาว่าพบเชื้อโควิด โบได้แจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว และต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ เกมเรียบร้อย ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนพ้องแฟนคลับรวมไปถึงหวานใจอย่างหนุ่มอาเล็กธีรเดชที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับสาวโบว่าเดี๋ยวก็หายแล้วนะ มาดูกันที่ดาราหนุ่มๆที่ต้องทำหน้าที่รับใช้ชาติในปีนี้อย่างหนุ่มโดนัทภัทรพลพระเอกช่อง 7ที่ขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารเป็นครั้งที่ 4 เพราะติดถ่ายละคร โดยนักแสดงหนุ่มหน้าใสโดนัทภัทรพลเดชพงศ์วรานนท์หนึ่งในพระเอกละครเสาห้าทางช่อง 7 HD ที่ได้เดินทางไปยื่นเรื่องตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการปี 2565 ตามหมายเรียกณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่โดยนักแสดงหนุ่มได้ยื่นเรื่องขอผ่อนผันเป็นครั้งที่ 4 แล้วโดยให้เหตุผลว่าติดงานที่ต้องรับผิดชอบอยู่โดยกำลังถ่ายทำละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ ขณะที่หนุ่มเก้าจิรายุที่ถึงแม้ไม่ได้ทำหน้าที่รับใช้ชาติเนื่องจากป่วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดปกติแต่ก็ขอทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมต่อไปในทุกทาง โดยเมื่อวันที่ 9 เมษายนนี้พระเอกหนุ่มเก้าจิรายุละอองมณีได้เดินทางไปรายงานที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการศาลาการเปลี่ยนวัดอยู่ดีบำรุงอ่อเงินโดยมีคุณแม่ก้อยวรณัชชามาให้กำลังใจอยู่ด้วยตลอดเวลาเพื่อเข้ารายงานตัวเป็นครั้งที่ 6 หลังจากที่เจ้าตัวถูกตัดสิทธิ์จากการสมัครเข้ารับใช้ชาติไปเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากแพทย์ประจำหน่วยคัดเลือกตรวจพบว่าเจ้าตัวมีสภาวะคลื่นไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดปกติจึงให้กลับไปรักษาตัวและกลับมารายงานตัวใหม่ในปีนี้ ทั้งนี้เก้าได้นำใบตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพื่อนำมายื่นแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจเช็คประวัติการรักษาโรคต่างๆ หลังจากแพทย์จากโรงพยาบาลทหารประจำหน่วยตรวจเลือกทหารกองเกิน ได้ตรวจเช็คเอกสารผลตรวจการตรวจร่างกาย โดยละเอียดและตรวจสุขภาพซ้ำในอีกครั้งในวันนี้พบว่า มีสภาวะคลื่นไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดปกติ จึงจัดให้อยู่ในกลุ่มคนจำพวกที่ 4 ได้แก่คนพิการทุพพลภาพ หรือมีโรคหรือสภาพจิตใจที่ขัดต่อการรับราชการ จึงไม่สามารถเข้ารับใช้ชาติเป็นทหารได้ ปิดท้ายกันที่ข่าวของดาราสาวสุดฮอตที่เรียกว่าตบเท้าจัดเต็มความเซ็กซี่ต้อนรับซัมเมอร์กันแบบจุกๆทำทะเลไฟลุกกันไม่หยุด อย่างชิปปี้ศิริน ที่สลัดลุคสาวแบ๊วนุ่งบิกินี่แซ่บซี้ดจนต้องจารึกไว้ ชาวเน็ตแห่ซูมสนั่นไอจีเรียกว่าช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่หนุ่มๆไม่ได้พักสายตากันเลยทีเดียวค่ะ พอช่วงซัมเมอร์คนดังหลายคนต่างแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวรับลมทะเลแบบชิลๆ ซึ่งไปทะเลทั้งทีก็ไม่พลาดคว้าชุดว่ายน้ำสุดเผ็ดติดกระเป๋าไปด้วย เช่นเดียวกับนักแสดงสาวสุดสวยอย่างชิปปี้ศิริน ที่ใช้เวลาว่างพักเบรกไปเที่ยวพักผ่อนล่าสุดเรียกว่าน้ำลายไหลเป็นสายน้ำกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อสาวชิปปี้สลัดลุคสาวแบ๊วหันมาเอาดีด้านความแซ่บโดยการนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วสุดแซ่บถ่ายรูปหน้ากระจก โชว์หุ่นที่เป๊ะปัง อวดเนินเต้าตุมๆ หน้าท้องแบนราบ ยืนโพสท่า inner สุดเร่าร้อน ที่ใครเห็นต่างต้องมือไม้สั่นกดไลค์กันไม่ถูกเลยทีเดียว ถึงแม้ภาพจะไม่ใกล้มาก แต่ความแซ่บกระแทกตาไม่เบาเลยค่ะ เดือดทะลุองศาสกุลกัญญาพักนุ่งทูพีซอวดหุ่นแซบชาวเน็ตแห่ซูมตาแตก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีดีกรีความแซบอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางแบบสาวสุดเซ็กซี่สกุลกัญญาพักหวานใจพระเอกหนุ่มแบงค์อาทิตย์ เพราะไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งสาวคนนี้ก็ไม่เคยแผ่วไม่เคย drop ความเผ็ดลงแม้แต่นิด ล่าสุดสาวสกุลก็ทำเอาไอจีแทบเดือดอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำทูพีซสีขาวสุดเซ็กซี่ อวดให้เห็นหุ่นเป๊ะปังหน้าท้องแบนราบ อกเอวสะโพกมาเต็ม เห็นแล้วต้องร้องว้าวออกมาสุดเสียงเลยทีเดียวค่ะ เพราะทั้งความเผ็ดความแซ่บของเจ้าตัวนั้นไม่ได้ลดลงเลยแม้สักนิด สมกับเป็นนางแบบคนสวยมืออาชีพจริงๆค่ะ